สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Famstead นะครับ อ่ะ น่าจะเป็นชื่อ map นี้แหละ ก็อย่างที่เห็นในปกคลิปนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกม Roblox นะ ซึ่งผมตอนนี้ไม่มีเกมเล่นแล้วนะครับ มาลองเล่น Roblox แล้วกัน เห็นมันมีหลาย map นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และ subscribe อ่ะอย่าลืมกดนะ มีคนแอบเข้ามาดูไม่ชอบกด โอเค เราไปเริ่มเล่นกันดีกว่านะ อ่า ยินดีต้อนรับกลับบ้าน นี่ฟาร์มของคุณเอง ครับเกมนี้อของ Roblox มันดีอย่างหนึ่งก็คือมันแปลภาษาไทยนะ อ่าคุณต้องทำงานบางอย่างเพื่อความสะอาดของที่นี่ เหมือนที่นี่จะเป็นเกาะนะ อ่าเมื่อกี้เน็ตเน็ตไม่ดี <laughs> เน็ตมือถือไม่ดีอ่ะ โอ้มีพื้นที่โคตรกว้างเลย มัน open world เลยปะเนี่ย อาจจะมีการโหลดสักหน่อยหนึ่งนะครับอ่า ไม่มีปลาด้วย แล้วก็มีความ lag ๆหน่อยนะ เดี๋ยวข้ามมาก่อนเลยกัน โอเคครับ มันมีสามอย่างให้ทำก็คือฟาร์ม แล้วก็อัปเกรด อันนี้อ่า login รายวันมั้ง โอเค อ่าด้านขวามือน่าจะเป็นนี่นะครับ แปลงผักใช่ไหมปลูกผักอ่าปลูกพืชเพาะปลูกเก็บเกี่ยวต่างๆนะ เป็น quest อยู่ด้านขวามือนะ ส่วนถ้าใครถามว่าเล่นในไหนเล่นใน พี ซี นะครับอ่าในมือถือก็น่าจะเล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโปรแกรมใน พี ซี ผมไม่สามารถโหลดจากเว็บได้นะครับ ก็เลยต้องโหลดจากพวก Microsoft นะ มันก็เลยใช้ปุ่มล็อกไม่ได้นะครับ ลองกดแล้วมัน ล็อกไม่ได้ โอเค เดี๋ยวลองดูตั้งค่าเกม มันมีปิดเสียงเพลงไหมโอเคครับ ปิดเสียงเพลงได้ มีสลับการวิ่ง มีพวก ยู อาร์ แอล ต่างๆนะนี่ก็สิทธิ์ต่างๆในการเข้ามาใน map ของผมมั้ง อันนี้การ ปรับ setting ต่างๆในโลกนะครับ ประมาณนี้ เหมือนเราจะมาตอนมืดเลยนะเนี่ย โอเค อันนี้ผมปรับภาพสุดแล้ว ก็อย่างแรกก็คือเหมือนต้องอ่า ปลูกข้าวก่อนใช่ไหม โอเค โจ๊ะ นี่ quest ก็ผ่านแล้วนะครับ การทำฟาร์มค่าประสบการณ์ก็มีเหมือนกันนะ เหมือนเขาเรียกว่าเก็บพวกแต้มนะ แต้มประสบการณ์ อันเดี๋ยวผมขุดไปก่อนแล้วกันนะ ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้จะได้ทำยาวๆหรือเปล่านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะ อยากให้ทำแบบยาวๆหรือเปล่านะ ชื่นชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ หรือไม่ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะ แบบว่าอยากดู อี พี ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีใครเคยเล่นหรือเปล่า map นี้ ก็ถ้าใครเคยเล่นก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะ อู้พระอาทิตย์ขึ้นละ เดี๋ยวเราปลูกก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ปลูกเดี๋ยวพรวนดิน อ่า quest เสร็จแล้ว อันนี้คืออะไรอะถุงปุ๋ยปะ ถุงเมล็ดอ่าปลูกข้าวปลูกข้าว อ่าซึ่งใครแบบอ่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะใครที่เล่นใน พี ซี แล้วแบบมันเล่นในเว็บไม่ได้นะ แบบโหลดในเว็บไม่ได้ก็คอมเมนต์กันไม่ได้นะผมมีปัญหาอยู่นะเหมือนว่าทางตัวเกมมันจะแก้แบบอ่าให้ พี ซี เครื่องเก่าๆเล่นไม่ได้นะ อันนี้ก็เสียดายอยู่เหมือนกัน มันจะโตไวอะไรขนาดนั้นนะ ลดแบบทีเดียวได้ไหม เยอะๆอะ โอเคมี quest ต่อไปนะเดี๋ยวเราลดให้เสร็จก่อนนั้นเอ้าไม่มีน้ำ เอาน้ำหมด อ๋ออยู่ตรงนี้ โอเคครับตักน้ำ มีคนเข้ามาในห้องผมด้วย โอเคน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ อุ้ยสว่างแล้วในที่สุด เราไม่รู้จักเขานะครับ สามารถพิมพ์แชทได้อยู่เหมือนกันนะ อ่า โอเคอันนี้เหมือนจะเป็นเมืองผู้เล่นคนอื่นนะสามารถไปเยี่ยมชมได้แหละโอ้สูงสุดถึงห้าสิบคนแล้วแล้วนะ แล้วถ้าใครเข้ามาเกียนนี่ทำไงวะเนี่ย โอ <laughs> เคหน้าเราก็ยิ้มยิ้มมานะ อ่ะเรามาเก็บเกี่ยวกันเดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไปไม่ได้เนาะได้แค่นี้ จะแบบเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งสักหน่อย อ่า quest ผ่านแล้ว ต่อไปไปไหนต่อโอเคครับเมื่อกี้ผมก็ลองไปแล้ว อ่ามันก็ไปไม่ได้นะมันจะต้องมาที่เนี่ย มันเป็นเมืองหลักนะครับเมื่อกี้ไป อ่าเมืองเพื่อนมามันไปไม่ได้ มันชี้มาทางนี้อย่างเดียวนะครับโอเคเหมือนเอาของไปใส่นะ ขายได้ห้าสิบเหรียญนะไอ้ยะอ๋อนี่คือเงินในเกมของเรานะครับแล้วก็มีเพชรด้วยโอเค อ๋อนี่ quest เรา เสร็จประมาณนี้มันจะต้องซื้อเมล็ดนะครับแล้วก็ซื้อพิมพ์เขียวแล้วก็วางพิมพ์เขียวนะครับโอเคซื้อพิมพ์เขียวก็ต้องคนนี้สินะสวัสดีครับอ๋อฉันต้องการซื้อของบางอย่างอ๋อมีเมล็ดข้าวสาลีใช่ไหม เอาสักเท่าไหร่เดียวมันขาย อ๋อโอเค สิบห้าเหรียญ แล้วก็ต้องซื้อพิมพ์เขียวใช่ไหม เก็บซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เรากลับบ้านแล้วกันสวัสดีครับกัปตันกลับบ้านมันว่าการแหลกไม่แหลกนี้ขึ้นอยู่กับอ่าเน็ตของเรานะโอเคเหมือนให้เราสร้างใช่ไหม โอ้ ซื้ออะไรได้อะโอ้โหอะไรอย่างเยอะเลยเอาจริงปะเนี่ย อ่ารั้วลวดหนาม ไม้กระดาน อะไรที่มันจำเป็นกับเราอะตอนนี้เนี่ยฟางร้อยหนึ่งอะอุ้ยตังค์ไม่พอเว้ย เอาอะไรดี เอาเส้นทางเดินแล้วกันนะยี่สิบบาท โอเคประการที่การตกแต่ง อ๋อ เคลื่อนย้ายอยู่ตรงนี้ อุ้ย ไอ้ยะ โอเค แล้วก็ออกตรงนี้ อ่า แล้วก็เก็บ quest โชะ ได้เพชรมาสามสิบเม็ด แล้วทีนี้ก็เริ่มพัฒนาเมืองกันได้เลยนะครับ โอ้โห ซึ่งตอนนี้มันจะมืดอีกแล้ว <laughs> มืดไวจัด โอเค เรามาเกี่ยวข้าว เอ้ย ไม่ใช่ เกี่ยวหญ้า ข้อเสนอ โอเค ขายของ ขายของ โอเคครับ มีการขายของเล็กน้อย อ๋อ นี่ช่องเก็บของของเรานะ โอเค แล้วก็เอาอะไรมาปลูก เม็ดหญ้า อ๋อ เอาเม็ดหญ้าไปปลูกได้ โอเค เราเก็บไปก่อนแล้วกันนะ ไอ้จิ้งหรีดร้องดังอยู่นะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เก็บได้ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ ในการ โละพื้นที่ โอ้ มีการขุดหินด้วย แล้วก็อันนี้น่าจะตัดไม้สินะ โอเค ลองตัดด่วน โอเคครับ มีค่าประสบการณ์ต่างๆนะ เหมือนกับว่าเราทำอะไรเราก็ได้ค่าประสบการณ์มา น่าจะเอาไปอัปเกรด skill ได้นะ อันนี้ผมเดานะครับ ไม่รู้เรื่องเลย อันนี้มาเล่นแบบสดๆเลยแล้วกัน แบบเล่นแบบงงๆไป ก็ใครเคยเล่นก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะ อาจจะเล่นแล้วขัดใจหน่อยก็ขออภัยด้วยกันนะ ใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ นี่ ก็เป็นเกมเบาสมองชั้นดีอยู่นะ โอเค ก็เก็บไม้กับเห็ด เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า เหมือนว่าเราเก็บพวกอันนี้มันจะได้พวกเมล็ดข้าวมาด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะครับ ไอ้อ่ะโล่งแล้ว แล้วเหมือนข้าวจะโตสินะ เก็บหน่อยแล้วกัน นี่ เหมือนถ้าเรายืนตรงกลางมันจะเก็บได้เยอะนะเนี่ย อ่า แล้วก็ไปที่อันที่แปดนะ อันนี้คือข้าวสาลีที่เราได้ อันนี้คือดอกไม้ เห็ดขายได้สิบบาทนะ โอ้ โอเคครับ เก็บเห็ดก็น่าจะรวยอยู่เหมือนกันนะ ส่วนพวกไม้ ไม้ขายไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร อันนี้มีการท่องเที่ยวก็น่าจะ อ่า ไปเที่ยวบ้านเพื่อน ร้านค้า นี่น่าจะเป็นส่วนของการเติมตังค์นะ โอเคครับ โอ้มีการลดน้ำแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ ก็เป็นเงินในเกมนะครับ น่าจะเป็น อ่า Robux นะ เงิน Robux ไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนกัน การสร้าง มันมีอะไรให้เราซื้อไหม ก็มีพวกโรงนาใช่ไหม โหราคาขั้นต่ำมันไอ้นี่แหละร้อยกว่าบาท มันอาจจะต้องรอไปสักพักหนึ่งนะ โอเค อันนี้คือแคมป์ของเราใช่ไหม นอนไม่ได้สินะ โอเค แต่นั่งได้ โอเค อ๋อ อันนี้คืออะไร อ๋อ มันเป็นยุ้งฉาวนะครับ ก็คือถ้าเรามีพวกอันเนี้ยเยอะๆก็มาเก็บได้ อ่า ประมาณนี้ แต่ก่อนอื่นใดนั้น เหมือนเราต้องไปซื้อเมล็ดเพิ่มอ่ะเนี่ย เดี๋ยวผมขุดพื้นที่ไปก่อนนะกัน เหมือนบนรถน้ำนี่น่าจะต้องไปซื้อมาใหม่มั้ง เราได้แค่ช่องเดียวนะ เราอาจจะต้องแบบค่อยๆทำไปนะครับ น้ำหมด โอ้โห น้ำหมดไปเกิน โอเคมา ส่วน skin ของผมก็เป็นอ่าผู้เล่นเริ่มต้นเลยนะครับ อาจจะไม่ได้มีอะไรเทพๆเหมือนคนอื่นเขานะ ก็สำหรับช่องของเราก็ชิวๆไว้นะครับ อาจจะไม่ได้เหมือน Minecraft ที่มี skin ปีกนะ เออ อันนี้ก็ขออภัยด้วยกันถ้ามันไม่สวยนะ โอเค ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดพวกใช้พวกเมาส์นะ อาจจะแบบภาพอาจจะแกว่งๆไปหน่อยนะ โอเค อย่างนี้เราก็วางแผนในการปลูกได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยน้ำหมดอีกอะ มีซื้อสายยางไหม เอาสายยางมา อ่าลดเลย ต่อสายยางเอา ก็ถือว่ากราฟิกก็ดีอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ อาชิบอ่า เหมือนถ้าเราจะซื้อลวดหนามก็ได้นะ เอามาปิดทางได้อยู่นะครับ แต่ว่าราคามันก็แพงอยู่นะ อันนี้ก็ในช่วงต้นเกมเราน่าจะไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อพวกเมล็ดมาปลูกนะครับ นี่ก็ทำอันนี้ไปเรื่อยๆครับ เดินไปเดินมานะ โอเค แล้วเราจะไปซื้อของไง ต้องขึ้นเรือไปใช่ไหมเนี่ย แล่นเรือไปที่เมือง โอเค โอ้เนี่ย มันมีพวก อ่ากฎใช่ปะน่าจะเป็นกฎ โอเค เฮ้ย มีพวกผ้าคลุมด้วยเว้ย ก็จะอย่างเท่ สวัสดีครับ ฉันต้องการมาขายของก่อนแล้วกัน เราจะขายพวกข้าวไปก่อนนะครับ ดอกไม้ประดิษฐ์ได้ใช้ทำสิ่งของ โอเค เหมือนจะเอาไปขายไม่ได้นะ ใบไม้ราคาหนึ่งบาท โอเค เอาข้าวโพดมาแล้วกันนะ น่าจะซื้อข้าวโพดได้ เอาสักเท่าไหร่ ตอนนี้มีตังร้อยสิบห้า เอาสักแปดสิบแล้วกัน สิบหกอัน โอเค แล้วก็เหมือนว่ามันจะมีงานให้ทำใช่ไหม เดี๋ยวกดคุยแป๊บ ฉันกำลังมองหางานทำอยู่ อ่า นี่ มันน่าจะเป็น quest นะ ต้องการ อ่า ไม้โอ๊กแปดนะครับ แล้วก็แปด brick wood โอเค เดี๋ยวลองทำดูก่อนแล้วกันนะ อ๋อนี่ไง quest ก็จะมาละ ตอนนี้เรามีไม้แปดนะครับ แล้วก็ brick ไม้ไม่แน่ใจว่าทำยังไงเหมือนกันนะ โอเค มันก็มีการปักหมุดอยู่ quest ตรงนี้ โอเค ก็มีเวลาหมดอายุยี่สิบชั่วโมง ไม้ birch ไม้ brick โอเค น่าจะอยู่แถวบ้านเรานะ เดี๋ยวลองไปดู แถวนี้ตัดได้ปะเนี่ย มันเหมือน safe zone ปะ ถ้าเข้าใจไม่ผิด โอเคครับ เป็น safe zone นะ ตัดไม่ได้ อ่า เฮ้ย มีไข่ด้วย น่าจะมีสัตว์เลี้ยงนะเนี่ย โอ้โห น่าสนใจแล้วดิ โอเค ไป เรากลับบ้านไปก่อนแล้วกัน อุ้ย มืดอีกแล้ว น่าจะเป็นไม้ขาวนะ ไม้ brick อะไรเนี่ย เดี๋ยวลองวิ่งไปดูก่อน ใช่ไม้นี้หรือเปล่า ไม้ birch อ่า นี่ไง ใช่ใช่ใช่ อ่า เราตัดได้ปะ อ๋อ โอเคครับ ขวานตัดไม่ได้ น่าจะต้องเก็บตามพื้นเอานะ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะครับ เออ ก็ถ้าขัดใจก็ขออภัยแล้วกันนะ <laughs> โอเค เก็บตามพื้นไปนะ ต้องการไม้ขาว เอาเห็ดไปขายได้ใช่ไหม ไม้ขาวขาดอีก ห้าอัน เฮ้ย ดอกไม้ใช่ไหมเนี่ย บลูเบอร์รี่ป่านะ โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนสักหน่อยนะครับ เข้ามาอันนี้ก็ขอไว้ด้วยกัน ก็อัดตอนดึกแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังมีเสียงนะ เฮ้ย มีปลาด้วย ตกปลาได้ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ไม้ฝั่งนี้หมดละ ลองไปดูฝั่งนู้น โอเค ฝั่งนี้มีอยู่ อ๋อ มีการปลดล็อกนะครับ การทำอาหารเวลสองนั่นเอง ก็มีเก้าอี้เห็ด มีกล้องโทรทัศน์ มีโต๊ะเห็ด มีแสงแนวนอน แล้วก็ปุ๋ยราคาถูก โอเค อันนี้ quest เราเสร็จแล้วนะครับ รับรางวัลได้ไหม ต้องไปส่งให้ทอมก่อน โอเค โอเค go let's go เฮ้ย แต่ก่อนอื่นเราปลูกข้าวก่อนแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ดิ ปลูกข้าวโพด เออ ปลูกข้าวโพดก่อน ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้น้ำนี่มันจะหมดเมื่อไหร่เหมือนกันนะ อ๋อ เหมือนเราเลือกได้เลยใช่ไหม แบบเราคลิกเท่าไหร่เดี๋ยวมันก็วางให้ โอเค อย่างนี้ก็ชิลดิ อ่า มันก็เหมือน auto แหละ แต่ว่าเราต้องกดเองไง ปลูกแบบมั่วๆไปเลย โอเคหมดละ ไปครับ เราไปหาทอมกันดีกว่า อ๋อ นี่เราสามารถเพิ่มเวลาการโปรดเราได้นะครับ จะได้หาบ้านเจอนะ โอเค มาหาทอมกัน อุ้ย อะไรอะ เฮ้ย มีน้องด้วย นี่ตัวอะไรวะ อันนี้นกเพนกวิน อันนี้ อ่า น่าจะหนูนะครับ แล้วก็ อุ้ย โครงกระดูก แล้วก็ใครอะ ไอตัวส้มๆเนี่ย จำชื่อไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร มันก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะเนี่ย อยากได้ปะ เอ้ย ไม่ใช่เพื่อขายดิ ไปนึง อ๋อ ขายได้ก็ได้ เคลียร์บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ตั้งสี่สิบห้าบาทเนี่ย แล้วก็มีเมล็ดบลูเบอร์รี่ด้วย โอ้ แต่ว่ามันเหมือนจะมีระยะเวลาในการเติบโต ยี่สิบ นาทีนั่นนะ โอ้ มันต้องใช้เวลาในชีวิตจริงด้วยนะเนี่ย แย่ละ ส่งเสบียง โอเค นี่เราก็ได้ quest แล้ว ได้เพชรเพิ่มแล้วก็ได้ตังค์เพิ่มนะครับ คำงับ โอเค จากนั้นเรากลับบ้านนะครับ โอเค เช้าพอดีเลยเว้ย อันนี้มันดูได้ไหมว่าโตเท่าไหร่ โอ้เหลือหนึ่งนาที อ๋อ มันจะบอกประมาณนี้เลยนี่หว่า โอเค เรามีเมล็ดอันนี้อยู่ ปลูกได้ปะ ดูดิ ถ้าอยากจะปลูกบลูเบอร์รี่ เคฟรออีกยี่สิบนาที อย่างนี้เราไปฟาร์มเมล็ดบลูเบอร์รี่ได้ใช่ไหม ถ้าเราหาตามป่า หรือไม่เก็บเห็ดไปขายก็แล้วกัน หรือไม่เราอาจจะต้องปั๊มนะ ปั๊มพวก quest ที่มันได้จากพ่อค้านะครับ อ่า สูตรการเล่นเกมเริ่มมาแล้วดิ <laughs> มีการปงปันปั๊มตังค์นะ ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างนึงครับ ก็เกมแบบนี้ก็เล่นแบบใช้ตัวเองเล่นนะครับ <laughs> ไม่ได้ อ่า auto นะ ก็แนวนี้ก็ชอบเหมือนกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะ ครับ แนวทำฟาร์มอย่างนี้นะ เก็บไม้ birch ไปก็ได้มั้ง เหมือนเอาไป craft พวกของได้อยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกทีทีหลังแล้วกันนะ โอเค อันนี้ก็เป็นช่วงเริ่มต้น นี่ไงบลูรี่เอ้ยเดี๋ยว แอปเปิลเหรอ เขย่าต้นไม้ โอ้ร้อยยี่สิบนาทีเหรอ แต่เราได้แอปเปิลมานะครับ นี่ไงเก้าอัน ขายได้ตั้งห้าบาทเนี่ย มีเก้าอัน เก้าห้าสี่สิบห้า สี่สิบห้าบาทเนี่ย ว้าว บลูเบอรี่ป่า เราเขียวเราได้แค่เมล็ดนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เราได้แค่ผลมัน แต่ว่าเราไม่ได้เมล็ดเอาไปปลูกนะครับ เหมือนจะการปลูกมันจะยากพอสมควรนะ เพราะว่าราคามันก็สูงพอตัวอยู่นะ เห็ดสีฟ้า เห็ดม่วง ราคายี่สิบบาท โอเค ของป่านี่ขายดีเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คืออะไร ไอเทม การ์ด demon demo ใช้คืออะไร ย้ายไปที่คลังแล้ว น่าจะเป็นของตกแต่งนะ อันนี้เดาไว้เรื่อยเลย โอ้เอาจริงๆมันกว้างมากเลยเว้ย มีการซ่อมด้วยเหรอ คุณต้องปลดล็อกภูเขาพื้นที่ที่ราบอะไรสักอย่าง โอ้ ถ้าจะไปอีก โอ้ มีทะเลทรายตรงนั้นใช่ไหม มันกว้างใหญ่ไพศาลซะเหลือเกินนะ อุ้ย มีข้างบนด้วยเว้ย อันนี้มุมมองแบบ มุมมองข้างบนหน่อย นี่เหมือนจะเป็นกระดูก เหมือนเป็นฟอสซิลไงไม่รู้ นี่ก็มีแร่ แร่เราน่าจะขุดไม่ได้นะณตอนนี้นะ อ่า มีเห็ดสีฟ้า โอเค เก็บมาก่อนแล้วกัน แต่มันรกจริงๆนะเอาจริงๆอ่ะ โคตรจะอย่างรกเลย โอเค เราเดินสำรวจไปนะ เฮ้ย ต้นแอปเปิล มันก็เก็บให้เองนะ สำหรับแอปเปิลนะ เราไม่ต้องไปเดินเก็บ ก็มีพวกการทำฟาร์มเลเวลใกล้อัพอยู่เหมือนกันนะ ถ้าอัพแล้วน่าจะได้พวกของต่างๆในการทำฟาร์มต่อไปนะ อาจจะมีพืชผลให้ปลูก ที่แอปเปิลอีกแล้ว อันนี้เราก็มาเก็บได้เลยนะ ก็ตั้งยี่สิบกว่านาทีอ่ะ ใครจะมารอนะ ก็ เดินไปเก็บกันก่อนก็ได้ ไอเห็ดแดงว่ะ มาริโอป่ะเนี่ย เห็ดแดง ฝั่งนี้เป็น อ๋อ ต้อง ต้องทำพื้นที่มันดีซะก่อนมั้ง แล้วถึงจะไปได้นะ น่าจะเป็นเมืองหิมะนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราก็ไปดูที่เดิมดีกว่า แต่อันนี้ก็ดีอยู่นะเนี่ย บลูเบอรี่เนี่ย ซึ่งเราไม่มีพวกค่าความหิวนะครับ ก็ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย มันกินเราไปช่องหนึ่ง ไอกา ไอกา โอ้ ไอกาเล่นผมละ ไอกานี่มันน่าเชื่อทิ้งได้จริงๆไง เฮ้ย เสียไปตั้งหนึ่งผลนะ อันละตั้งกี่บาทอะ อันตั้งกี่เหรียญนะ สิบกว่าเหรียญมั้ง โอ้ เสียดายว่ะ โอเค เหมือนต้องมีหุ่นไลกาซะละโอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะ สำหรับเกม Roblox สำหรับเซิร์ฟเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกัน ถ้ามันไม่มีลิงก์เดี๋ยวก็ทิ้งไว้ท้ายคลิปนะว่าชื่อ map ชื่อ map นี้โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะ ถ้าใครชื่นชอบก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ใครอยากให้ผมปรับแต่งปรับปรุงในการเล่นไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ผมก็พยายามเล่นเต็มที่นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะ บ๊ายบาย